หญิงสาวสมัยใหม่ ในชุดสูทสีดำ ยืนตัวแข็งอยู่กลางตลาดโบราณ กลิ่นคาวเลือด ลอยแทรกมากับกลิ่นธูป ฝุ่นแดงฟุ้ง เสียงโห่ร้องของชายในชุดเกราะ สะท้อนจากกำแพงอิฐสีน้ำตาล เธอไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ร่างกายของเธอ กลับสวมชุดผ้าไหมสมัยอยุธยา เหงื่อซึมจากขมับ ลมหายใจเริ่มสั้น หัวใจเต้นแรง รอบตัว มีหญิงสาวอีกหลายคน นั่งพับเพียบอยู่ในห้องไม้ แววตาของพวกเธอ ไม่มีประกายชีวิต ประตูไม้เปิดออก ชายผู้มีหนวดเครายาว ในชุดทองอาราม เดินเข้ามาช้า หาหะ กลิ่นน้ำอบไทย แรงจนแสบจมูก เขาเดินตรงมาหาเธอ ชี้นิ้ว และพูดเพียงคำเดียว นางใหม่ เธอถูกพาไปยังตำหนักหลังเล็ก ภายในเต็มไปด้วยเครื่องเรือนไม้สลัก แต่มันหนาว ทั้งที่ไม่มีลม เธอลูบผนังไม้ แล้วก็รู้ว่า มันไม่ได้เย็นเพราะอากาศ แต่มันเปียก ชื้น และมีกลิ่นเหม็นเน่าแฝงอยู่ เสียงกรอบแกรบ ดังจากใต้พื้น เธอนั่งลงอย่างช้า หาหะ วางหูฟังบลูทูธที่แอบซ่อนไว้ในผม และเริ่มบันทึกเสียง เธอจะหาทางออก ด้วยสิ่งที่เธอมี ในกระเป๋าคาดเอวเล็ก หาหะ ยังมีไฟแช็ก มีมีดพับ และมีแท็บเล็ต แต่ไม่มีสัญญาณ เสียงประตูไม้ถูกผลักเปิด หญิงสูงวัย ในชุดคลุมสีดำ ถือขันเงินที่มีควันลอย เธอวางมันตรงหน้า กลิ่นแรง กลิ่นคล้ายเนื้อเน่า ทำให้เธอคลื่นไส้ หญิงชราเอ่ยเบา หาหะ คืนนี้เจ้าเป็นของพระองค์ เธอหายใจไม่ออก มือกำมีดแน่น แต่แล้ว ก็มีเสียงร้องกรีด จากตำหนักข้าง หาหะ เสียงหญิงสาว ร้องขอชีวิต เธอลุกพรวด เปิดหน้าต่าง เธอเห็น หญิงคนหนึ่ง ถูกลากลงบันไดหิน เลือดไหลเป็นทางยาว เธอหันกลับ หญิงชราหายไปแล้ว ขันเงินยังอยู่ แต่ควันหยุดลอย ภายในขัน ไม่ใช่น้ำ แต่เป็นดวงตาคน หนึ่งคู่ จ้องขึ้นมาหาเธอ ไม่กระพริบ เธอผงะถอยหลัง เสียงลมหายใจของตัวเองดังชัด หัวใจเต้นรัว ขาแทบไม่มีแรงยืน แต่มือยังถือมีดแน่น ดวงตาในขัน ขยับ เลื่อนช้าๆเหมือนยังมีชีวิต เธอกลั้นหายใจ และคว้าผ้าห่มบนเตียง โยนทับขันเงินนั้นทันที แต่เมื่อผ้าห่มสัมผัสขัน เสียงแหลมเหมือนโลหะกรีดกัน ดังทะลุหู เธอรีบอุดหู น้ำตาไหลอาบแก้ม ทุกสิ่งเงียบลง แต่กลิ่นเน่ายิ่งแรงขึ้น เหมือนมีซากศพอยู่ในห้อง เธอวิ่งไปที่ประตู เปิดออก แต่ข้างนอก กลับไม่มีตำหนัก ไม่มีทางเดิน มีเพียงป่าทึบ หมอกหนา ลอยต่ำจนแทบสัมผัสพื้น และเสียงกระซิบ ลอยมาเป็นระยะ เสียงที่พูดชื่อของเธอ ชื่อจริง ชื่อเต็ม ไม่มีใครในยุคนี้ ควรรู้ชื่อนั้น เธอหันกลับเข้าห้อง ปิดประตู ตั้งสติ เธอคว้าแท็บเล็ต พยายามเปิดไฟฉาย แสงสว่างวาบ เผยให้เห็นบางอย่างที่เธอไม่เคยสังเกต ผนังไม้ เต็มไปด้วยรอยขีดข่วน คำเขียนด้วยเล็บ เป็นภาษายุคใหม่ ฉันก็เคยมา ไม่มีทางออก เผาขันนั้น มือของเธอสั่น นิ้วเลื่อนลงมาถึงไฟแช็กในกระเป๋า เธอค่อยๆเดินกลับไปที่ขันเงิน ดึงผ้าห่มออก ดวงตายังอยู่ แต่นิ่งสนิท เหมือนรอ เธอจุดไฟ แสงเปลวไฟเล็ก หาหะ สั่นไหวในมือเธอ กลิ่นเหม็นไหม้ของผ้าห่ม เริ่มฟุ้งขึ้น แต่ก่อนที่เธอจะจ่อไฟใส่ขัน เสียงเคาะประตูดังขึ้น ช้า มั่นคง หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง เธอแข็งค้าง ขาเย็นเฉียบ เสียงเคาะหยุด และประตูเปิดเอง ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่มีบางอย่าง คลานเข้ามาช้า หาหะ จากใต้เงามืดของทางเดิน เสียงเล็บขูดไม้ ลากผ่านพื้นห้อง ใกล้ขึ้น เรื่อย หาหะ เธอถอยหลัง ชนกับขอบเตียง มือยังกำไฟแช็กแน่น สิ่งที่คลานเข้ามา ยังอยู่ในเงามืด แต่เธอเห็นขา ขาเหมือนมนุษย์ แต่ผิดรูป บิดเบี้ยว ผิวซีดเงาเหมือนขี้ผึ้ง มันหยุด กลางห้อง แล้วเงยหน้า เป็นใบหน้าของเธอเอง แต่บิดเบี้ยว เหมือนถูกไฟไหม้ ดวงตากลวง แต่ยังเคลื่อนไหว เสียงจากปากมัน เป็นเสียงของเธอ พูดประโยคเดียว เสียงแหบต่ำ เจ้าเผาไม่ทัน เธอกรีดร้อง โยนไฟแช็กใส่ขันเงินทันที เปลวไฟลุกพรึบ แสงสะท้อนใบหน้าผิดรูปนั้น เสียงกรีดร้องแหลมสูง ดังก้องจนหน้าต่างสั่น ไฟลามไปที่พื้น ผนังไม้ ผ้าม่าน กลิ่นไหม้ กลิ่นเนื้อ กลิ่นน้ำอบผสมกัน รุนแรงจนแสบตา เธอคลานหนี ไปที่หน้าต่าง กระโดดออกโดยไม่คิด ร่างกระแทกพื้นดินแข็ง หญ้าคลุมข้อเท้า เธอกระเสือกกระสนลุกขึ้น วิ่งเข้าป่า แต่ทุกต้นไม้ ทุกกิ่งก้าน เหมือนจะหันมามองเธอ เสียงหัวเราะก้องจากทุกทิศทาง เธอหยุด หอบหายใจ หันกลับไปมองตำหนัก มันยังอยู่ที่เดิม ไฟดับลงอย่างรวดเร็ว เหมือนไม่เคยลุกไหม้ แล้วเสียงหนึ่งดังจากข้างหู เย็นเยียบ เป็นเสียงผู้หญิง เจ้าผิดเวลา และเจ้า กำลังจะจำทุกอย่าง เธอหันไป แต่ไม่มีใคร ทันใดนั้น ร่างเธอก็ทรุด หัวใจเต้นถี่ ความจำไหลย้อนกลับ รวดเร็ว เหมือนฟ้าผ่าลงกลางสมอง เธอจำได้ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เธอมาที่นี่ และครั้งก่อน เธอไม่ได้รอดกลับไป เธอทรุดลงกับพื้น ดินชื้นเย็นซึมผ่านผ้าถุง แต่เธอไม่รู้สึกถึงความเย็นนั้น สมองร้อน เหมือนไฟไม่ข้างใน ความทรงจำเหมือนพายุ หมุนวนไม่หยุด เธอเห็นภาพตัวเอง ถูกพันธนาการ ในห้องมืดที่ไม่มีทางออก เสียงหัวเราะของหญิงชรา ดังอยู่ข้างหู ทุกครั้งที่เธอร้องไห้ ทุกครั้งที่เธอพยายามขอความเมตตา เธอเคยเป็นนางสนม ไม่ใช่หนึ่งในหลายคน แต่เป็นคนแรก และเธอคือผู้ที่พบขันเงินคู่นั้นก่อนใคร ภาพปรากฏขึ้นอีก เธอเคยเผามัน แต่ไฟไม่ไหม้ มีแต่เสียงกรีดร้องจากข้างใน ขันเงินนั้น ไม่ได้เป็นเพียงของต้องห้าม แต่มันเป็นประตู ประตูสู่สิ่งที่ไม่ควรถูกปลุก ครั้งนั้น เธอคิดว่าหนีได้ แต่ไม่เคยรู้เลย ว่าตัวเองไม่ได้กลับโลกเดิม เธอถูกส่งไปข้างหน้า ใส่ความทรงจำปลอม ในร่างใหม่ ในยุคใหม่ และตอนนี้ เธอกลับมา เลือดซึมออกจากจมูก ข้อมือของเธอสั่น เมื่อหยิบแท็บเล็ตขึ้นมาอีกครั้ง หน้าจอเปิดเอง ไม่มีสัญญาณ ไม่มีแบตเตอรี่ แต่ภาพในจอกลับค่อยๆ ปรากฏ เป็นภาพเธอ ยืนอยู่หน้าอาคารสำนักงาน ในโลกปัจจุบัน แต่มีใครบางคนยืนอยู่ข้างหลังเธอ คนที่ไม่มีหน้า มีเพียงช่องว่างดำสนิท มองตรงมาที่กล้อง เธอเบิกตากว้าง รีบปิดเครื่อง แต่หน้าจอไม่ดับ มีเพียงประโยค ค่อยๆปรากฏขึ้น เธอไม่เคยออกไป เธอแค่ถูกลืมว่าเคยอยู่ในนี้ ลมเย็นพัดมา เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง รอบตัวเธอ ใบไม้สั่น กิ่งไม้เคลื่อนไหว แต่ไม่มีลมจริง เหมือนป่าทั้งผืน หายใจพร้อมกัน กำลังเตรียมจะกลืนเธอเข้าไปอีกครั้ง เธอหันซ้าย หันขวา ไม่มีเส้นทางใดดูปลอดภัย ทุกทิศเหมือนกันหมด ต้นไม้สูงชะลูด เปลือกไม้แตกร้าว มียางสีดำไหลซึมออกมา คล้ายเลือด เสียงกระซิบ เริ่มเปลี่ยนเป็นเสียงคราง ต่ำ ทุ้ม ลึก เหมือนอะไรบางอย่างกำลังตื่นขึ้น เธอพยายามสูดหายใจ แต่ลมหายใจติดขัด ในอากาศมีฝุ่นแปลก หาหะ ลอยวน เหมือนละอองจากกระดูกแหลก เธอกำมือแน่น ลากขาเดินต่อไป แม้ฝ่าเท้าจะถลอก แม้ผ้าถุงจะพันขา เสียงฝีเท้าของเธอ ถูกตามด้วยอีกเสียง คล้ายกัน แต่ลากยาว เหมือนไม่ใช่เท้าคน เธอไม่กล้าหัน รู้ดีว่าเบื้องหลัง คือบางสิ่งที่ไม่ควรถูกมองตรง หาหะ ต้นไม้เริ่มขยับ เธอเห็นชัด กิ่งไม้ไม่ได้สั่นเพราะลม แต่เพราะบางอย่างกำลังไต่ขึ้น จากใต้พื้นดิน กิ่งหนึ่งยื่นออก เกี่ยวปลายผ้าของเธอ เธอสะบัดออก แต่ผ้าไม่หลุด กลับแน่นขึ้น เหมือนมีมือบีบไว้ เธอกรีดร้อง ใช้เล็บข่วนกิ่งนั้น แต่ไม่มีผล เปลือกมันหนา เหมือนเหล็ก ทันใดนั้น เสียงกระดิ่ง ดังขึ้นจากด้านในตำหนัก เสียงแหลมเล็ก แต่น่าขนลุก ดังเป็นจังหวะ เธอรู้ นั่นไม่ใช่กระดิ่งธรรมดา มันเป็นเสียงเรียก เป็นสัญญาณสำหรับสิ่งที่รออยู่ในเงา เธอกระชากตัวแรงสุดท้าย ผ้าถุงขาดออก เธอล้มลงบนดิน กลิ้งหลบอีกกิ่งที่ฟาดเข้ามา หัวเข่าถลอก เลือดซึม แต่เธอไม่หยุด วิ่ง วิ่งทั้งน้ำตา ข้ามโคลน ข้ามรากไม้ เหมือนสัตว์ถูกล่า เบื้องหลัง เสียงบางอย่างคำราม ต่ำ ช้า เหมือนโลกทั้งใบกำลังขยับเข้ามาใกล้เธอทีละก้าว เธอสะดุดรากไม้ ล้มคว่ำหน้า หน้าผากกระแทกดิน กลิ่นโคลนฉุนตีขึ้นจมูก ปากเต็มไปด้วยฝุ่นเปียก เธอพลิกตัว หอบหายใจ หัวใจเต้นจนหูอื้อ บนท้องฟ้า ดวงจันทร์มืดลง เหมือนมีบางอย่างบังแสง แต่ไม่มีเมฆ ไม่มีนก มีแค่เงา เงาขนาดมหึมา เคลื่อนไปช้าๆเหนือยอดไม้ เธอมองตาม แม้เปลือกตาจะสั่น แม้ร่างกายจะกรีดร้องให้หยุด เงานั้น ไม่มีรูปร่างชัดเจน เหมือนควัน แต่หนาแน่น และมีตา ตานับร้อยดวง เปิดพร้อมกัน มองลงมาที่เธอ เธอกัดริมฝีปาก รดเลือดเข้าปาก แต่ไม่เท่าความหนาว ที่แล่นจากหลังคืบขึ้นถึงท้ายทอย เสียงกระซิบกลับมา แต่ตอนนี้ชัดเจน หลายเสียง หลากเพศ หลากอายุ ซ้อนทับกัน เจ้าเห็นแล้ว เจ้าเรียกมันมา ไม่มีการย้อนกลับ พื้นใต้เธอสั่น ไม่ใช่แผ่นดินไหว แต่เหมือนมีบางสิ่ง เคลื่อนตัวอยู่ใต้ดิน ดินค่อยๆแยกออก เหมือนฝันร้ายในยามหลับ แต่เธอตื่นอยู่ มือสีซีด เล็บยาว เลื้อยขึ้นจากรอยแยก คว้าข้อเท้าเธอแน่น เย็นจนเหมือนน้ำแข็ง เธอกรีดร้อง เตะ ดิ้น ข่วน แต่แขนนั้นไม่ขยับ กลับดึงเธอช้า หาหะ ลงสู่ดิน นิ้วมือลากผ่านผิวเธอ เหมือนจะจดจำกลิ่น เหมือนเคยสัมผัสมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน น้ำตาไหล แต่ไม่มีเสียงออกจากปาก เหมือนคอถูกบีบ จากเงาดำบนฟ้า เสียงหนึ่งดังลงมา ช้า ชัด ทุกคำเหมือนค้อนตีหัวใจ เจ้าหนีไม่ได้ เอ พระเจ้า คือคนปลุกมันตั้งแต่ต้น มือเย็นเฉียบ ยังคงกระชากข้อเท้าเธอ เล็บแหลมขูดเนื้อ เลือดไหลเป็นเส้น ซึมลงดินที่เหมือนกระหาย รากไม้ขยับ รัดร่างเธอ พันรอบลำตัว เหมือนงูหลายสิบตัว รัดแน่นขึ้นทุกวินาที เธอกัดฟัน พยายามคว้าสิ่งใกล้ตัว ได้เพียงเศษไม้แหลม หักจากกิ่งที่เธอวิ่งผ่านมา เธอฟาดลงบนมือที่จับเธอไว้ แต่ไม้หัก เหมือนกระแทกเหล็ก ไม่มีเสียงจากอีกฝั่ง ไม่มีเลือด ไม่มีการตอบสนอง มีเพียงความเงียบ เงียบจนหูอื้อ ก่อนจะได้ยินอีกครั้ง เสียงลมหายใจ ดังมาจากข้างหู ใกล้ ช้า เหมือนมีคนอยู่แนบแก้มเธอ เธอสะบัดหัว แต่ไม่มีใคร มีเพียงไอน้ำแข็ง เป่าลงที่แก้มเธอ จนผิวชา จากในเงา ดวงตาหลายร้อยคู่ อย่างจ้อง กระพริบพร้อมกัน เหมือนสั่ง พื้นดินใต้ร่างเริ่มอ้า ช่องว่างดำมืด กว้างพอจะกลืนร่างทั้งคน กลิ่นกำมะถันโชยขึ้น กลิ่นไหม้ กลิ่นเลือดเก่า กลิ่นผุพังของกระดูก เสียงร้องเริ่มดัง ไม่ใช่ของเธอ แต่ของวิญญาณที่ถูกขัง อยู่ในใต้ดิน ใต้ตำหนักนี้ ใต้ป่าที่ไม่มีใครกล้าพูดถึง เธอรู้แล้ว นี่ไม่ใช่โลกที่เธอกลับมา แต่คือกับดัก กับดักที่ตั้งไว้ เพื่อคนที่คิดจะเล่นกับเวลา เธอถูกเลือก แต่ไม่ใช่เพื่อเป็นสนม ไม่ใช่เพื่อเปลี่ยนอดีต เธอคือเครื่องสังเวยที่พวกมันรอมาเป็นพันปี พื้นดินหยุดสั่น เงาดำหยุดเคลื่อนไหว รากไม้ที่พันร่างเธอชะงัก นิ่ง เธอนอนนิ่ง หายใจเฮือกสุดท้าย ดวงตาเบิกโพลง ก่อนจะหลับตาลงช้า หาหะราวกับยอมจำนน แต่ในความมืด บางสิ่งเปลี่ยนไป จากปลายนิ้วเธอ ที่ยังจมในโคลน ประกายเล็ก หาหะ สีทอง สว่างขึ้นช้า หาหะ เหมือนลมหายใจสุดท้าย ของยุคสมัยที่หล่นหาย แหวนวงหนึ่ง ที่เธอสวมไว้ สิ่งประดิษฐ์จากโลกอนาคต เรืองแสง แตกประกาย เสียงต่ำดังขึ้น เหมือนคำสั่ง จากเครื่องจักรโบราณ ผสานกับมนต์ขลังโบราณ เสียงนั้นก้องในป่า ระบบย้อนกลับกำลังทำงาน เป้าหมายถูกละเมิดโดยวัตถุเงา เริ่มทำลายคำสาปโดยรหัสเวลา เธอลืมตา ช้า ตื่น อีกครั้ง แสงจากแหวนแผ่ขยาย กลืนรากไม้ กลืนมือซีด กลืนเงาทั้งหมดที่เคลื่อนไหวในความมืด เสียงกรีดร้องของวิญญาณ ดังสะท้อนจนป่าทั้งป่าสั่นไหว เหมือนความมืดกำลังถูกฉีกออก เธอกรีดร้อง แต่ครั้งนี้ ไม่ใช่ความกลัว คือพลัง จากในตัวเธอเอง ร่างเธอลอยขึ้น ร่างสั่น หัวใจเต้นแรง เลือดในเส้นเลือดเรืองแสง ทุกเส้น แล้ว ทุกอย่างเงียบลง เหมือนเวลาหยุด ป่ามืด กลายเป็นป่าเดิม ต้นไม้กลับมานิ่ง ไม่มีเงา ไม่มีเสียง ไม่มีเลือด เธอยืนอยู่คนเดียว เหนื่อย ตัวเปื้อนโคลน เสื้อผ้าขาด แต่ยังยืน มือของเธอยังสวมแหวน แหวนที่ค่อยๆดับแสง และหายไป เธอหลับตา สูดลมหายใจลึก อากาศกลับมาใส แสงแดดลอดผ่านยอดไม้ เธอรู้ นี่ไม่ใช่บ้านของเธออีกต่อไป แต่นี่คือโลกที่เธอช่วยไว้ จากสิ่งที่คนโบราณไม่เคยกล้าแตะต้อง เธอหันหลัง ก้าวเดิน แม้ขาเจ็บ แม้ใจยังสั่น แต่เธอกลับแข็งแกร่งกว่าที่เคย ผู้หญิงจากโลกอนาคต ที่กลายเป็นตำนาน ในยุคที่ไม่มีใครกล้าพูดชื่อเธอออกมา แต่เธอ ยังคงอยู่ ในเงาของประวัติศาสตร์ ที่ไม่มีใครกล้าลบได้อีกต่อไป